วันนี้เวลา14.32นาฬิกาส2นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทิปังกรรัศมีโชตมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชก,กุมารเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็รอบพระชนมพรรษาสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชาวิถีในการพระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เด็กและเยาวชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่รวม355คน ในการนี้ทอดพระเนตรวิริทัศน์ประวัติความเป็นมาของสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกในประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี2433 ปัจจุบันให้การสงเคราะห์เด็กหญิงอายุ6ถึง24ปีซึ่งตกอยู่ในสภาพสมควรได้รับการสงเคราะห์เนื่องจากประสบปัญหาทางสังคมอาทิขาดผู้อุปการะครอบครัวยากจนหรือประสบปัญหาความเดือดร้อนได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมครอบครัวแตกแยกหรือบิดามารดาเป็นผู้รับการสงเคราะห์หรือต้องโทษ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงประกอบเพลงชุดขอถวายความจงรักองค์หลักชัยและชุดใกล้รุ่งของตัวแทนเด็กหญิงจากบ้านต่างๆจำนวนสิบคนอาทิบ้านมาลิวันบ้านขาจรบ้านอัญชันบ้านเบญจมาศบ้านจันกระพาะบ้านโกเมรและบ้านการะเกต และจากนั้นพระราชทานถุงพระราชทานแก่นางสาลิกาตปรีรัตนาพิทักษ์ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีตัวแทนเด็กหญิงบ้านราชวิถีและพระราชทานตะกร้าข,ของขวัญแก่ตัวแทนนักแสดง แล้วทอดพระเนตรผลงานของเด็กหญิงอาทิผ้าพพันคอมัดย้อมเสื้อมัดย้อมพงกุญแจผพ้าพปักลวดลายต่างๆซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตราชเทวีได้เข้ามาส่งเสริมการฝึกอาชีพทั้งงานฝีมือการทำอาหารรวมถึงการปลูกพืชผักในการนี้ส่งอุดหนุนสินค้าและส่งสอบถามถึงเรื่องการส่งเสริมอาชีพของเด็กๆ โอกาสนี้ทรงมีพระปฏิสันทานกับเด็กหญิงบ้านราชวิถีทรงสอบถามถึงเรื่องการเรียนของเด็กซึ่งส่วนใหญ่ในช่วงเช้าจะออกไปเรียนอย่างสถานศึกษาภายนอกใกล้กับสถานสงเคราะห์ตามเกณฑ์ช่วงอายุและความสนใจของแต่ละคนทั้งการศึกษาสายสามัญสายอาชีพรวมถึงสถาบันอุดมศึกษาและจะกลับมาพักอย่างสถานสงเคราะห์ในช่วงเย็นพร้อมกันนี้ได้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี ให้กำลังใจแก่เด็กทุกคนให้ใช้ชีวิตอย่างม,าาคมาางคีความสุขเคารบกฎระเบียบเข้มแข็งอดทนขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อ,อไป และโอกาสนี้ทอดพระเนตรอาคารภายในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีอาทิห้องเรียนคอมพิวเตอร์ห้องเรียนสนามกีฬาห้องออกกําลังกายรวมถึงอาคารพยาบาลด้วยความสนพระไทยทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าธีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางคูลสิริวิบูลราชกุมารส่งสนพระไทยและทรงร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณาประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เพื่อเสืบสารพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการบำบัดทุกบำรุงสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าส่งให้ความสำคัญและสรงใส่พระไทยในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรรวมทั้งการมีสุขะอ,อนามัยและพ่อชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชนเพื่อให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพจิตใจแจ่มใสและมีภาวะพ่อชนาการที่ดีตามวัยอันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสามารถในการเรียนรู้และได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม